ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็น แบลงค์กัน จากค่าย RETAY นะครับตัวนี้เป็น RETAY Eagle นะครับหรือว่าตัว Desert Eagle นั่นเองมาในกล่องแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับค่าย RETAY นะฮะเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะพบกับตัวปืนนะครับแบบนี้เลยนะครับกล่องบุโฟมมาหนาๆเลยนะฮะจะมีคู่มือมาให้นะครับซึ่งคู่มือของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับไม่มีภาษาไทยก็จะบรรจุบอกไว้นะครับว่าขนาดปืนเท่าไหร่นะครับที่พอจะอ่านได้นะก็บรรจุกระสุนได้สิบหกนัดนะครับขนาดต่างๆของตัวปืนน้ำหนักของตัวปืนใช้กระสุนเก้าม พี เอ เค นะครับหรือว่ากระสุนแบลงค์กันนะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับหันปลายกระบอกปืนขึ้นฟ้าอะไรประมาณนี้นะฮะวิธีการถอดก็อาจจะดูงงๆนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยถอดให้ดูเลยนะฮะเพราะว่าถ้าอ่านจากคู่มือคงไม่รู้เรื่องนะฮะนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับเป็นชิ้นส่วนต่างๆของตัวปืนแบบนี้เลยนะฮะโอเคมาดูตัวปืนกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะให้มาสองแมกกาซีนนะครับมีหัวต่อพุมาให้นะครับบางคนซื้อไปก็งงนะครับว่าหัวต่อพุมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตัวปืนมาในถุงแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินด้านนะครับสีเงินด้านบางคนก็เรียกว่าสีขาวนะแต่ว่าถ้ามองจริงๆจะเป็นสีเงินด้านแบบนี้เลยนะฮะนี่สวยหล่อเลยนะครับ Desert Eagle นะครับหัวต่อพุเขาจะใช้ในการใส่ตัวด้านหน้าแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เก็บเสียงนะครับเป็นหัวต่อพุตัวพุ flare อะไรพวกนี้นะครับสำหรับที่ต่างประเทศเขาจะมีพวกอุปกรณ์นะครับเป็นหัวเป็นพุแสงนะครับหย่อนเข้าไปตรงนี้นะฮะเวลาเรายิงแบงกันประกายไฟก็จะไปชนกับท้ายพุแสงนะครับทำให้พุแสงมันทำงานแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับแต่ในประเทศไทยไม่มีพุแสงขายนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไว้แล้วกันเป็นที่ระลึกนะหัวต่อพุของเขาก็จะเป็นเหล็กนะครับผมตัวนี้เหล็กแท้ ซี เอ็น ซี นะครับทั้งอันเลยแข็งแรงทนทานแน่นอน โอเคมาดูตัวปืนกันต่อนะครับตัวนี้งาน marking นะครับ Desert Eagle นะครับตัวนี้จะเป็น marking ร่องลึกนะครับเข้าไปในตัวเนื้องานเลยปืนสวยงามมากนะครับวัสดุก็จะเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับซึ่งจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะฮะ น้ำหนักตัวปืนนะครับโดยรวม ก็จะอยู่ที่ โห หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับกิโลกว่าเลยนะฮะสำหรับตัวนี้อันนี้ปืนเปล่านะครับไม่มีกระสุนนะหนักขนาดนี้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปืนหนักๆนะครับก็แนะนำตัวนี้นะฮะ อ่ามาดูขนาดกันบ้างนะครับลำกล้องของเขาจะยาวอยู่ที่วัดเป็นนิ้วแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะฮะ อ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับลำกล้องนี่ความยาวโดยรวมนะฮะ ห้าจุดสอง นิ้วอ่าความสูงของตัวปืนโดยรวมอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความยาวโดยรวมของตัวปืนก็ จะอยู่ประมาณ อืม แปดจุดห้า นิ้วนะครับโดยรวมเอ้ยเลยนะครับเลยประมาณเก้านิ้วเลยแหละเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ยาวสุดนะครับเก้านิ้วอ่า แล้วก็ความกว้างนะครับกว้างสุดอยู่ตรงนี้นะครับตัวปรับ safe นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะฮะก็ถือเป็นปืนที่ใหญ่นะครับยิงก็มันนะครับหนักแน่นแน่นอนนะฮะส่วนวิธีการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูนะครับก็คือหนึ่งเลยปลดแมกกาซีนออกมานะครับแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็บรรจุกระสุนเข้าไปนะครับกระสุนที่ใช้จะเป็นเก้าม พี เอ เค นะครับมีทั้งปลอกทองแบบนี้นะครับไม่มีหัวกระสุนนะบรรจุเข้าไปตัวนี้แมกกาซีนหนึ่งบรรจุได้สิบหกนะครับสิบหกบวกหนึ่งนะ ก็ถือว่าเป็นลูกดกน่าดูนะครับสำหรับแมกกาซีนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นปลอกเงินนะครับปลอกเงินท้ายตัวแก๊ปตัว primer ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าบรรจุได้นะครับอย่าลืมนะครับเอาหัวที่เป็นสีเขียวไว้ด้านหน้านะครับด้านหลังก็เป็นแก๊ปนะ บางคนใส่กลับด้านนะครับอ่าใส่กลับด้านก็ยิงไม่ได้นะฮะตัวนี้จะเป็นหกร้อยบาร์นะครับลูกหกร้อยบาร์ พี เอ เค ตัวใหม่สีเงินนะครับด้านหน้าจะมีความใหญ่มีการทำ taper ด้านหน้านะครับให้ไหลลื่นด้านหลังก็จะคล้ายๆกับตัวปลอกทองแต่ว่าจะคนละสีกันนะครับอ่า บรรจุได้นะครับนี่เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีระบบ safety มาให้นะครับเวลาเราเข้า safe เรากดลงมานะครับแนะนำกดสองข้างพร้อมกันแบบนี้นะอ่าเหนี่ยวไกนะครับเห็นไหม อ่าเหนี่ยวไกได้แต่ว่านกสับไม่ทำงานนะครับผลักขึ้นไปแบบนี้เหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับอ่าโอเคเวลาใช้งานแล้วก็บรรจุเข้าไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นลำนะครับปล่อยตัวสไลด์เข้าไปนะครับจากนั้นก็เหนี่ยวไกนะครับยิงแบบ semi-auto ป้างป้างป้างนะฮะอ่านี่คัดปลอกให้ดูกันก่อนนะครับ อ่าลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับอ่าปลอกตัวนี้อาจจะติดได้นะครับผมถ้าเป็นปืนใหม่เราก็จะใช้วิธีการเคลียร์ปืนนะครับออกมาก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับงัดออกมานะฮะนี่ไม่ยากนะครับบางปลอกถ้ามันบวมมันก็ติดได้นะฮะอันนี้เรื่องธรรมดาของปืนแบงกันแล้วก็ปืนนะฮะ อ่าตัวนี้สวยงามนะครับเดี๋ยวไปทดสอบยิงกันให้ดูจริงๆเลยนะครับ ทดสอบ Desert Eagle แบงกันนะครับ อ่ากดแมกกาซีนออกมานะครับกดแม็กแล้วก็ดึงแมกกาซีนออกมาปืนลำกล้องตันนะครับปืนเสียงเปล่าเห็นไหมลำกล้องตันมีเหล็กกั้นข้างในนะครับใช้กับกระสุนแบงกันไม่มีหัวกระสุนนะครับมีแต่เสียงเปล่าเท่านั้น ทดสอบยิงสามนัดนะครับผม อ่าใส่เข้าไปวันนี้ห้ามใส่กลับด้านนะฮะ แล้วก็แมกกาซีนใส่เข้าไปขึ้นลำนะครับ ลองเข้า safe ดู safe เหนี่ยวไกนะครับโอเคไม่ทำงานนะครับ ลองเหนี่ยวไกยิงจริงๆดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับควันขโมงเลยตัวนี้ถีบหนักจริงๆนะฮะ Desert Eagle นะฮะ สไลด์หนาถีบหนักนะครับสะใจมากๆเลยนะครับ โอเคครับก็ได้ทดสอบยิงมาเรียบร้อยนะฮะถือว่าเป็นปืนที่สไลด์หนักหน่วงนะครับผมยิงก็จะมีแรง recoil ที่มากกว่า blank gun รุ่นอื่นๆนะครับอันนี้ต้องบอกตรงนะเพราะว่าสไลด์ของเขาหนามากนะฮะเวลายิงก็เกิดแรง recoil ที่เยอะนั่นเองนะฮะส่วนวิธีการทำความสะอาดวิธีการถอดปืนนะครับในคู่มืออาจจะมองไม่ชัดนะครับหนึ่งเลยปลด magazine ออกมานะครับแล้วก็เคลียร์ปืน ร่างกายทิ้งที่ทางที่ปลอดภัยนะครับผมโอเคไม่มีกระสุนแล้วนะปืนปลอดภัยวิธีการถอดให้เราหันมาด้านขวานะครับก็จะมีตัวสลัก take down นะครับผมตรงนี้ให้เราบิดลงนะครับบิดลงแบบนี้แล้วก็เขย่าถอดออกนะครับจับลำกล้องไว้นะครับแบบนี้มือจับลำกล้องอย่าให้มันหลุดนะครับอ่าถอดออกมาแล้วแล้วก็ดึงลำกล้องออกมานะครับนี่ลำกล้องถ้าเราปล่อยมันจะพุ่งมาอย่างนี้ทันทีนะครับผมอันนี้เห็นไหมมันจะพุ่งมาเองต้องระวังนะครับให้เราจับลำกล้องไว้ก่อนตอนถอดมันจะแยกเป็นลำกล้องแบบนี้ด้านหน้านะครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับวิธีถอดเราต้องใช้อุปกรณ์นะครับเป็นไขควงปากแบนหรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับแหลมๆนะครับให้แหย่ไปตรงนี้มันจะมีตัวเป็นแท่งเหมือนกับยางบัฟนะครับเป็นตัวล็อกอีกทีนึงเขี่ยลงไปนะครับดันเข้าไปให้มันล้มลงมานะฮะล้มลงมาแบบนี้แล้วเราก็ดึงตัวสไลด์นะครับถอยหลังมายกขึ้นนะครับค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้านะครับระวังสปริง guide rod มันพุ่งหายแนะนำถอดปืนในห้องปิดนะครับไม่งั้นชิ้นส่วนมันกระเด็นหายได้นั่นเองนะฮะตัวนี้ guide rod ของเขาก็จะเป็นเหล็กแท้นะครับเดี๋ยวแม่เหล็กดูดให้ดูนะฮะ นี่ครับ guide rod เหล็กแท้นะครับทั้งแท่งเลยแข็งแรงทนทานนะฮะแล้วก็อย่าไปใส่ไอตัวสปริง guide rod นะครับผิดนะด้านหน้ามันต้องกว้างนะครับด้านหลังต้องแคบแบบนี้นะฮะโอเคนี่คือ guide rod ส่วนที่ผมบอกว่าใช้ตัวนี้ผลักเมื่อกี้นะครับก็คือตัวนี้นะฮะเป็นตัวรองนะครับเป็นตัวเหมือนกับยางบัฟนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกปืนในตัวนั่นเองนะฮะเราเขี่ยให้มันนอนล้มแบบนี้นะครับเวลาประกอบแล้วก็จะเขี่ยให้มันขึ้นแบบนี้นะครับอ่าโอเคตอนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับช่วยดันตัวลำกล้องปืนนั่นเองนะครับอ่าลำกล้องปืนเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะแยกชิ้นส่วนได้เยอะกว่าปืนรุ่นอื่นนะครับมีในส่วนของลำกล้องนะครับด้านหน้าแบบนี้นะฮะอ่าตัวนี้วัสดุนะครับ เป็นโลหะนะครับแต่ไม่ใช่เหล็กแท้นะฮะเป็นเหล็กผสมหรือว่าอัลลอยนั่นเองนะครับผมแบบนี้อ่า ส่วนตัวปืนนะครับตัวนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับจะดูดติดบางส่วนนะครับที่เป็นเหล็กนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นอัลลอยเหมือนกันนะครับเป็นโลหะอัลลอยอ่าดูดไม่ติดอันนี้ติดเบาๆนะครับนี่ติด ด้านหลังตัวขาเตะติดนะครับผม แล้วก็ลำกล้องนะครับลำกล้องอันนี้ต้องบอกตรงว่าติดแน่นมากนะครับน่าจะเป็นเหล็กทั้งอันเลยนะครับช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นเหล็กแท้เลยแหละเนี่ยติดแบบแน่น ยกปืนลอยได้เลยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ่านี่นะครับยกปืนลอยได้เลยนะครับทั้งที่ปืนหนักเป็นกิโลนะฮะก็ถือว่าลำกล้องน่าจะเป็นเหล็กแท้นะเท่าที่แม่เหล็กดูดดู ตัวนี้นะครับตัวแมกกาซีนนะครับเป็นเหล็กทั้งอันเลยนะฮะ แมกกาซีนตัวนี้เป็นเหล็กทั้งอันแม้ตัวตัวด้านล่างนะครับเนี่ยด้านล่างก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับโอเคส่วนวิธีการทำความสะอาดนะครับขออนุญาตใช้ กระมังนี่นะฮะ วางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเวลาฉีดน้ำยาไปมันจะโดนพื้นนะครับ ใช้เป็นน้ำยาทีบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนนะครับไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์ก็คือฉีดได้ทั้งกระบอกเลยนะฮะฉีดกับปืนจริงได้ด้วยนะครับล้างปืนจริงได้มีผ้าแถมไปให้มีหลอดแถมไปให้นะครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วเวลาใช้งานนะครับผมก็จะตัดหลอดสั้นๆแบบนี้แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับถ้าเป็นปืนสีดำก็จะมองยากนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ อ่าฉีดเข้าไปในชิ้นส่วนต่างๆจากนั้นเราก็จะใช้เป็นแส้นะครับในการขัดถูทำความสะอาดปืนนะครับในช่วงตรงนี้นะฮะ เมื่อขัดถูเสร็จแล้วก็ฉีดอีกรอบนึงครับผมฉีดนี่ผมจะทำแบบคร่าวๆให้ดูนะครับเวลาเพื่อนๆทำจริงก็ให้ทำแบบให้ละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้ผมฉีดให้ดูก่อนมันจะมีคราบเขม่าติดมานะครับติดผ้ามาแบบนี้นะฮะอ่าตัวนี้ช่วงด้านล่างนะครับช่วงบนนะครับก็จะมีตัวของสไลด์ช่วงหลังนะครับอันนี้อ่าสไลด์ตรงนี้ก็อ่าตรงนี้นะครับขอหลังปอกเหล็กแท้นะฮะอ่าบางส่วนก็เป็นเหล็กนะครับส่วนตัวสไลด์เองนี่ก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะผสมอัลลอยเหมือนกันแต่ว่ามีความหนานะฮะมีความหนา ก็สไลด์นะครับหนาอยู่ที่ประมาณ อ๋อประมาณห้าเซนเลยนะครับเนี่ยวัดห้าเซนนะครับหนาใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ฉีดเป็นน้ำยาทีบอลศูนย์จุดเจ็ดนะครับฉีดเข้าไปนี้จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นสีขาวนี่นะฮะมันก็จะเห็นได้ชัดเห็นไหมน้ำยามันก็จะหลุดออกมาเลย เราก็ใช้แส้นะครับในการขัดถูปืนแบบนี้นะฮะ อ่าขัดถูเรียบร้อยแล้วก็จะฉีดซ้ำอีกทีนะครับในการล้างออกนี่นะครับหลุดมาเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ผ้านะครับในการเช็ดออกนั่นเองนะฮะหรือว่าเพื่อนไม่ได้ใช้งานนานสามารถฉีดนะครับฉีดแล้วก็เก็บไว้ได้เลยนะครับป้องกันสนิมนะสำหรับน้ำยาตัวนี้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของลำกล้องหน้านะครับที่จะมีเขม่าติดบางส่วนนะฮะแล้วก็ฉีดอันนี้แล้วก็ใช้แส้เหมือนเดิมนะครับในการขัดถูนะฮะอ่าแบบนี้แล้วก็เช็ดออกนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้อุปกรณ์ในการเช็ดล้างนะฮะ ส่วนต่อไปนะครับวิธีการประกอบกลับนะฮะให้เราพับตัวนี้ลงก่อนพับลงมานะฮะแล้วก็ใส่ตัว guide rod นะครับแบบนี้เข้าไป ต้องระวังหลุดนะครับเนี่ยใส่เข้าไปพร้อมกับสปริงจะใส่ง่ายนะฮะดันเข้าไปในรูตรงนี้อ่าแป๊บนึงนะครับ ผลักเข้าไปในรูอ่าประมาณนี้ให้อยู่ทรงก่อนจากนั้นเราก็จะใช้สไลด์นะครับ ใส่เข้าไปด้านหน้าจะเป็นรู guide rod นะครับให้สปริงมันตรงรูกันก่อนอ่าแล้วก็ถ้ามันไม่ตรงมันจะไม่เข้าแบบนี้นะฮะเราต้องให้สปริงตรงกันก่อน ผลักสปริงให้ตรงปุ๊บนะครับอ่าเรียบร้อยดึงสไลด์ถอยหลังกดลงปล่อยไปข้างหน้านะฮะจากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเขี่ยตัวบัฟกลับขึ้นมาในท่าเดิมนะครับแบบนี้ให้มันล็อกตัวสไลด์ด้านหลังนะครับ จากนั้นก็จะใช้เป็นตัวลำกล้องนะครับด้านหน้าใส่กลับเข้าไปแล้วก็ต้องจับมันด้วยนะครับเพราะมันจะเด้งแบบนี้นะฮะอ่าจับไว้ แล้วก็ใช้ตัวสลัก takedown นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ พร้อมกับบิดนะครับ กดพร้อมบิดแบบนี้อ่าขึ้นลำนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ผมวิธีการถอดทำความสะอาดปืนนะฮะถ้าประกอบเสร็จแล้วก็ดึงแล้วก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับ ปืนทำงานปกตินะฮะโอเคเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีสินค้าอยู่นะครับ มีจำนวนจำกัดครับผม
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ